เอ็นไขว้หน้าเข่าซ้ายฉีกขาดครับเขาต้องรับการผ่าตัดและพักแบบแทบจะยังไม่มีกำหนดในการกลับมาด้วยซ้ำจนกระทั่งเข้าสู่ฤดูกาลใหม่เนี่ยแหละครับ 2023-24 เขากลายเป็นคีย์แมนหนึ่งคนครับที่ทำให้เลเวอร์นั้นบินสูงเหลือเกินครับในฤดูกาลนี้ สารพัดประโยชน์ในเกมรุกเล่นในทุกตำแหน่งกองกลางหน้าต่ำตัวริมเส้นทั้งสองข้างจนถูกยกย่องว่ากลายเป็นพ่อมดแห่งเลเวอร์คูเซ่นครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับแน่นอนครับ Main Stand Thailand ของเรานะครับช่องนี้เข้ามาแล้วใครเผลอไผลว่าดูแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากไว้หน่อยแล้วกันนะครับมีช่องทาง Super Thanks เรียบร้อยด้วยนะครับ บนหน้าสื่อณเวลานี้ครับถ้าเรามองไปที่ศึกบุนเดสลีกา ผมว่า ชื่อของเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยอยู่บนพาดหัวข่าวอยู่เรื่อยๆด้วยผลงานอันแบบเอกอุเหลือเกินครับโดยเฉพาะกุนซือวัยหนุ่มชาเบียร์ อลอนโซจะเรียกได้ว่านี่คือการคุมทีมชุดใหญ่ครั้งแรกในชีวิตของเขาก็พูดอย่างนั้นได้ครับเพราะก่อนหน้านี้อาจจะเคยมีประสบการณ์กับ เรอัลโซเซดาดหรือทีมสำรองกับเรอัล มาดริดแต่ยังไม่ได้คุมทีมชุดใหญ่แต่การมาคุมเลเวอร์คูเซ่นในซีซั่นนี้ครับมันคือปรากฏการณ์ครับ25 เกมแรกทุกรายการเลเวอร์ไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะ 22 เสมอ 3และยิงได้ถึง 81 ประตูครับกลายเป็นสถิติใหม่ของประวัติศาสตร์สโมสรเลยครับแท็กติกของชาบี อลอนโซได้รับการพูดถึงยกย่องอย่างมากครับเล่นฟุตบอลในเชิงบวกเกมรุกที่ดุดัน มีพลังงานเหลือล้นและระเบียบวินัยเข้มข้นมากๆแต่ถ้าเรามองลึกไปมากกว่านั้นครับในเนื้อในของรายละเอียด หนึ่งในนักเตะที่ถูกยกย่องไม่แพ้กันก็คือฟลอเรียน เวียร์ตซ์ครับนี่คือเพชรเม็ดงามที่สร้างชื่อมาได้ระดับหนึ่งแล้วครับถูกคาดหมายว่าจะเป็นซูเปอร์สตาร์ของทีมชาติเยอรมนีอย่างแน่นอนแต่โชคชะตาชีวิตครับมันมีช่วงเวลา 9 เดือนแห่งความทรงจำอันเลวร้ายที่เขาต้องห่างหายจากสนามฟุตบอลแต่ก็เป็น 9 เดือนที่ทำให้เขานั้นกลับมาอย่างแข็งแกร่งโดยเฉพาะฤดูกาลนี้พาไปรู้จักเขาให้มากขึ้นกว่าเดิมครับกับเพชรเม็ดงามแห่งวงการฟุตบอลเยอรมันครับฟลอเรียน เวียร์ตซ์ติดตามที่นี่ไปพร้อมๆกันนะครับ ที่เมืองพูฮามครับนี่เป็นเมืองเล็กๆครับในเขตปกครองของโคโลนครับ เวียร์ตซ์เติบโตที่นี่ครับแล้วอยู่ในครอบครัวที่สนิทชิดเชื้อกับฟุตบอลอยู่แล้วพี่สาวของเขาก็เป็นนักฟุตบอลอาชีพนะครับ เล่นทีมดังอย่างเลเวอร์คูเซ่นแล้วก็แวร์เดอร์เบรเมนส่วนคุณพ่อนะครับก็มีสโมสรเล็กๆเป็นสโมสรท้องถิ่นชุดเยาวชนนะครับมีชื่อว่า SV Grün-Weiß Brauweiler ซึ่งก็เป็นทีมแรกที่ฟลอเรียน เวียร์ตซ์นั้นเข้าไปเตะฟุตบอลอย่างจริงจังตั้งแต่อายุ7ขวบครับจูเลียนคนนี้เป็นพี่สาวของฟลอเรียนนะครับบอกว่าตั้งแต่จำความได้นะฮะครอบครัวของเธอก็เต็มไปด้วยลูกฟุตบอลอยู่แล้วแล้วก็น้องชายสุดที่รักของเธออย่างฟลอเรียนเนี่ยก็เหมือนมีลูกบอลเป็นอีกอวัยวะหนึ่งของร่างกายติดตัวตลอดเวลาถ้าเห็นฟลอเรียนก็ต้องเห็นลูกบอลเห็นแบบนี้มาตั้งแต่สมัยแบบเป็นเด็กๆเรียกได้ว่าฟุตบอลเป็นกิจกรรมหลักของครอบครัวได้เลยครับหลังจากที่เริ่มจริงจังกับศาสตร์ลูกหนังครับที่ทีมท้องถิ่นอย่างเอสฟา กรุนไวส์บราเวลเลอร์ชีวิตก็ค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆครับจนไปเข้าตาของโคโลนครับดึงเข้าไปร่วมทีมในชุดเยาวชนแล้วฟลอเรียน เวียร์ตซ์ก็อยู่ในชุดเยาวชนของทัพแพะบ้านเนี่ยเกือบ7ปีนะครับจนถึงอายุประมาณ16ปีครับคราวนี้เนี่ยย่างก้าวสำคัญมาถึงจากข้อเสนอของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นซื้อตัวไปร่วมทีมในราคาเพียงแค่ 200,000 ยูโรเท่านั้นครับทุกคนรู้ดีครับถ้ามองภาพกว้างตัวเลขมันอาจจะไม่ได้แพงมากครับแต่ 200,000 ยูโรกับเด็กอายุเพียงแค่16ปีผู้คนท้องถิ่นระแวกนั้นเนี่ย รู้ดีครับว่านี่คือดีลที่น่าสนใจครับเพราะเวียสเป็นเด็กดาวรุ่งพรสวรรค์สูงก้าวขึ้นมาลงเล่นแบบแบกอายุเนี่ยในทีมเยาวชนของโคโลนแทบทุกชุดครับตอนอยู่ชุด U17 เนี่ยเขาก็เพิ่งอายุเพียงแค่15ปีเท่านั้นและถูกยกย่องว่าเป็นมิดฟิลด์พรสวรรค์ที่ดีที่สุดของสโมสรในรอบหลายสิบปีครับการย้ายมาอยู่กับเลเวอร์คูเซ่นครับเขาใช้เวลาอีกประมาณไม่ถึงปีครับในการพัฒนาตัวเองแล้วก็ถูกผลักดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ได้สำเร็จ 18 พฤษภาคม 2020 ครับปักหมุดไว้ตรงนั้นเลยครับว่าฟลอเรียน เวียร์ตซ์ลงเล่นในศึกบุนเดสลีกาครั้งแรกครับด้วยวัยเพียง 17 ปีกับอีก 16 วันเป็นสถิตินักเตะอายุน้อยที่สุดของสโมสรครับและเป็นอันดับ 3 ของลีกหลังจากนั้น 18 วันครับเขาก็ยิงประตูแรกในฐานะนักฟุตบอลอาชีพได้สำเร็จพร้อมกับก้าวขึ้นไปติดทีมชาติเยอรมนีชุดเล็กครับแบบข้ามรุ่นเลยครับด้วยวัยเพียงแค่ 17 ปีเนี่ยเขาติดทีมชุด U21 แล้วครับก่อนที่จะถูกเรียกตัวขึ้นสู่ทีมชาติชุดใหญ่ ในยุคของฮันซี่ฟลิกตอนอายุเพียงแค่ 18 ปีเท่านั้นแค่นี้ก็บ่งบอกแล้วครับว่าความยอดเยี่ยมของเวียสนั้นมันมหัศจรรย์ขนาดไหน ซึ่งถ้าเรา ลองนิยามครับว่านักเตะคนนี้ครับฟลอเรียน เวียร์ตซ์เนี่ยเล่นอย่างไรเจ้าตัวเคยออกมาเปิดเผยในเรื่องนี้ครับกับตำแหน่งวิธีการเล่นของตัวเองเขาบอกว่าโดยธรรมชาติของผมแล้วเนี่ยเป็นตัวรุกครับผมชอบที่จะมีพื้นที่ในการสร้างสรรค์ชอบพาบอลชอบเติมเกมขึ้นไปข้างหน้าผมรู้สึกสบายใจมากในการเล่นตำแหน่งหมายเลข10แต่ผมก็ยังสนุกกับการเล่นเป็นตัวริมเส้นหรือขยับขึ้นสูงเป็นตัวหน้าเป้าผมรู้สึกว่าสามารถใช้จุดแข็งของผมในตำแหน่งเหล่านั้นได้ดีเขากลายเป็นตัวหลักของเลเวอร์คูเซ่นอย่างรวดเร็วครับจนถึงอายุเพียงแค่20 ปีเนี่ยลงเล่นไปเกิน100 นัดแล้วนะครับและก็เป็นแข้งที่มีความหลากหลายมากครับสารพัดประโยชน์ในเกมรุกเล่นในทุกตำแหน่งกองกลางหน้าต่ำตัวริมเส้นทั้งสองข้างจนถูกยกย่องว่ากลายเป็นพ่อมดแห่งเลเวอร์คูเซ่นครับหรือเอาเข้าจริงๆเนี่ยเขาอาจจะถูกคาดหมายไว้ ไกลกว่านั้นครับเป็นเพชรเม็ดงามของทัพอินซิเลตด้วยซ้ำยูเลน นาเกิลส์มันครับบุนเดสเทรนเนอร์คนปัจจุบันเคยชื่นชมฟลอเรียน เวียร์ตซ์บอกว่าชอบในแนวความคิดสร้างสรรค์ความกล้าหาญเวลาครอบครองบอลเขาทำงานหนักมากวิ่งเป็นระยะทางหลายกิโลเมตรที่เลเวอร์คูเซ่นผมคิดว่าเขาจะรู้สึกมีคุณค่าอย่างยิ่งที่ได้สวมเสื้อเลเวอร์คูเซ่นและระหว่างผมกับเขาเรามีการถ่อมตัวให้ความเคารพซึ่งกันและกันส่วนฮันซี่ฟลิกครับอดีตบุนเดสเทรนเนอร์ที่เปิดโอกาสให้เวียสนั้นติดทีมชาติครั้งแรกเนี่ยฟลิกเปรียบเทียบประมาณว่าเด็กคนนี้เหมือนอัญมณีของเราครับด้วยนิสัยที่กล้าหาญและไม่หวั่นเกรงหรือกังวลในเรื่องใดๆครับเขามีเทคนิคเฉพาะตัวที่โดดเด่นด้วย รักในการสร้างสรรค์ยิงได้ดีวิ่งเยอะรวดเร็วโดยรวมแล้วเขาเป็นนักเตะที่สุดยอดแต่ในระหว่างการเติบโตนั่นแหละครับเล่นให้กับเลเวอร์เกิน100นัดไปแล้วติดทีมชาติชุดใหญ่เกิน10นัดไปแล้วกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นเลยครับจู่ๆมันก็มีด่านทดสอบสำคัญเกิดขึ้นแล้วเป็นด่านทดสอบที่ใช้ระยะเวลายาวนานมากๆ13 มีนาคม 2022 ครับเลเวอร์เปิดบ้านพบกับโคโลนแล้วก็แพ้ไป0-1ครับเป็นเกมแห่งศักดิ์ศรีครับสโมสรใกล้เคียงกันอยู่ในละแวกเดียวกันแต่ความพ่ายแพ้คาบ้านอาจจะไม่ได้เจ็บปวดเท่ากับอาการของฟลอเรียน เวียร์ตซ์เพราะในระหว่างที่พาบอลขึ้นไปใกล้อยู่หน้ากรอบเขตโทษของโคโลนครับเขาก็โดนปะทะแล้วก็ล้มลงจนขั้นต้องโบกมือครับให้ทีมแพทย์ทีมพยาบาลเนี่ยเข้ามาดูแลแล้วก็ตามมาด้วยถูกหามลงเปลออกจากสนามไปณชั่วโมงแรกในการตรวจสอบขั้นต้นเนี่ยนะเวียสย้อนความหลังให้ฟังว่ามันเจ็บมากครับมันเจ็บแบบที่ไม่เคยเจ็บมาก่อนในชีวิตของการเป็นฟุตบอลแต่เขาก็ไม่คิดว่ามันจะรุนแรงขนาดนั้นจนกระทั่งไปเข้าสแกน MRI ครับคราวนี้แบบโอ้โห ผลออกมานี่แทบจะล้มทั้งยืนครับเอ็นไขว้หน้าเข่าซ้ายฉีกขาดครับถ้าหากเจ็บตรง ACL ขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วก็มันต้องว่ากันเป็นในระดับอย่างต่ำ6เดือนขึ้นไปนะครับซึ่งเวียสมากกว่ามาตรฐานตรงนั้นด้วยซ้ำเขาต้องรับการผ่าตัดและพักแบบแทบจะยังไม่มีกำหนดในการกลับมาด้วยซ้ำโอกาสจะไปเล่นฟุตบอลโลก 2022 ที่กาตาร์ปิดฉากอย่างทันทีครับฮันซี่ฟลิกเคยเปิดเผยผ่านทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของ DFB นะครับบอกว่าตอนแรกที่ได้ยินข่าวเขาช็อกมากครับเพราะเขาคาดหวังมากว่าฟลอเรียน เวียสนี่แหละจะเป็นหนึ่งในทีเด็ดสำคัญครับให้กับเยอรมนีนี่คือหนึ่งในนักเตะพรสวรรค์สูงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่ฟุตบอลเยอรมันได้ค้นพบมาเขาช็อกมากตกใจมากแล้วมันหนักไปมากกว่านั้นก็คือมันเป็นอาการบาดเจ็บที่รุนแรงเหลือเกินครับเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดก็ได้แต่ติดต่อไปโทรพูดคุยให้กำลังใจแต่การสนทนาในครั้งนั้นสิ่งที่ฟลิกประทับใจก็คือเด็กคนนี้หัวใจแข็งแกร่งมากครับรับฟังพูดคุยแล้วก็ไม่ได้มีอาการที่รู้สึกหวาดหวั่นใดๆจนทำให้ทุกคนมั่นใจว่าเขาจะกลับมาอย่างแข็งแกร่งอีกครั้งครับจากวันเป็นหลายวันเป็นสัปดาห์เป็นหลายสัปดาห์เป็นหลายเดือนครับเบ็ดเสร็จทั้งหมดเนี่ย 272 วันครับราวๆ 9 เดือน ที่ฟลอเรียน เวียร์ตซ์นั้นห่างหายจากสนามฟุตบอล รักษาตัวตามขั้นตอนครับ สแกนเสร็จเข้ารับการผ่าตัด พักฟื้น ฟื้นฟูร่างกาย เรียกความฟิต พยายามทำให้กล้ามเนื้ออยู่ในสภาพความพร้อมที่ดีที่สุด มันเป็น 9 เดือนที่ผสมผสานปนเปไปหมดฟลอเรียน เวียร์ตซ์บอกว่าทุกอย่างผ่านไปเร็วมากครับในมุมมองของเขานะครับมันอาจจะเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาแทบจะไม่มีช่วงเวลาพักหรือพักเบรกยาวๆเลยครับลงเล่นฟุตบอลอาชีพตั้งแต่อายุ 17 แล้วมันก็มาอย่างก้าวกระโดดครับค่อยๆเติบโตมาเรื่อยๆจนมาได้พักที่มันยาวขนาดนี้ 9 เดือนครับมันจึงผสมผสานปนเปครับเจ็บปวดมันเจ็บปวดแน่ๆทำงานหนักแน่นอนครับทุกครั้งที่มันต้องเข้ายิมต้องฟื้นฟูร่างกายมันผ่านไปแต่ละวันมันยากลำบากมากๆแต่ในความยากลำบากนั้นก็กลายเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เขานั้นเหมือนได้ reset ตัวเองใหม่ได้พักฟื้นแบบปิดเทอมยาวๆและมันมีความกระชุ่มกระชวยมากขึ้นครับมีความกระตือรือร้นมากขึ้นเวสย้ำเลยว่าไอ้9 เดือนเนี่ยความรู้สึกมันผสมผสานครับ ทั้งเจ็บปวดทั้งได้พักแต่ทุกอย่างผ่านไปอย่างรวดเร็ว เพราะโฟกัสหรือสมาธิที่เขามุ่งมั่นเนี่ยมันคือการทำยังไงก็ได้ครับที่ทำให้ร่างกายนั้นกลับมาฟิตสมบูรณ์อย่างดีที่สุดโดยที่ไม่ต้องไปเร่งรัดอะไรเขาไม่ได้ใช้คำว่าอยากจะกลับมาเร็วที่สุดนะครับแต่ใช้คำว่าอยากจะกลับมาให้ดีที่สุดเอาแบบให้มันเนียนกริบไปเลยครับไม่ต้องเร่งรีบไม่ต้องร้อนรนเพ่งสมาธิไปที่การแบบฟื้นฟูร่างกายให้มันเต็มที่ที่สุดพอทุกอย่างมันลงตัวครับทำแบบนั้นอยู่เรื่อยๆทุกๆวันคราวนี้มันง่ายขึ้นแล้วพอมันง่ายขึ้นความรู้สึกมันก็ดีขึ้นซึ่งเวสบอกว่าช่วงในท้ายเนี่ยมันเหมือนคนที่รอโอกาสแบบนับถอยหลังนั่นแหละครับเขารู้ว่าจุดหมายปลายทางมันใกล้เข้ามาแล้วแล้วก็มีความสุขมากที่มันใกล้เข้ามาเรื่อยๆจนกระทั่ง 22 มกราคม 2023 ครับการรอคอยสิ้นสุดลงเขากลับมาลงสนามอีกครั้งในเกมที่เลเวอร์คูเซ่นเอาชนะโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัค 3-2 เกมมันเต็มไปด้วยความตึงเครียดครับเลเวอร์ได้นำไปก่อนครับ3ลูกรวดแต่หลังจากที่เขาถูกส่งลงมาเป็นตัวสำรองปรากฏว่ามึนเช่นกลัดบัคไล่ตีตื้นมา 3-2 มันจึงทำให้ความคิดเต็มไปด้วยความเคร่งเครียดชนะแต่ก็กดดันหลังเกมที่เขายอมรับเลยครับว่าเหนื่อยมากไม่ค่อยชินกับสถานการณ์แบบนี้หลังจากที่ต้องพักมา9เดือนโดยรวมแล้วอ่ะแม้ว่าผลลัพธ์ทีมจะชนะแต่เวียสบอกว่าสำหรับตัวเองแล้วเขาผิดหวังมากเพราะลงมาแล้วดูเหมือนว่าเกมของทีมมัน drop ลงนั่นหมายความว่ายังมีงานให้ทำอีกเยอะมากๆครับอะไรอีกหลายอย่างที่ทำให้ตัวเขาต้องปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ยกระดับตัวเองให้มันกลับมาอยู่ในมาตรฐานที่มันเคยเป็นจนกระทั่งเข้าสู่ฤดูกาลใหม่เนี่ยแหละครับ 2023-24 จากหมายเลข 27 ครับเปลี่ยนเบอร์เสื้อใหม่สวมหมายเลข 10 พร้อมกับกุนซือใหม่อย่างชาบี อลอนโซเขากลายเป็น key man หนึ่งคนครับที่ทำให้เลเวอร์นั้นบินสูงเหลือเกินครับในฤดูกาลนี้จากการทำงานร่วมกันของทุกคนครับรวมถึงแนวทางและก็แท็กติกจากชาบี อลอนโซ ส่งมาถึงตัวของฟลอเรียน เวียร์ตซ์ ณเวลานี้ครับผ่านพ้นในช่วงกลางเดือนธันวาคม เวียร์ตซ์ลงเล่นไปทุกรายการ 23 นัด ยิง 8 ประตูมีอีก 12 แอสซิสต์ครับ จำนวนแอสซิสต์ที่น่าสนใจมากๆครับ ค่าเฉลี่ยออกมาแล้วเนี่ยนะฮะ2เกมต้องมี1แอสซิสต์สม่ำเสมอมากๆครับแล้วชาบี อลอนโซก็เป็นหนึ่งคนที่ยกย่องในตัวเด็กคนนี้เหลือเกินครับเขามองว่าสิ่งที่ฟลอเรียน เวียร์ตซ์กำลังทำอยู่เนี่ยมีผู้เล่นไม่กี่คนเท่านั้นแหละครับในบุนเดสลีกาที่สามารถทำได้ โอเคอาจจะมีนักเตะระดับอย่าง เลรอยซาเน่หรือจามามูเซล่าที่อยู่ในระดับใกล้เคียงกันแต่สำหรับตัวเขาฟลอเรียน เวียร์ตซ์คือพ่อมดคนสำคัญของเลเวอร์คูเซ่นครับหลังจากเซ็นสัญญาฉบับใหม่เมื่อปี 2022 นะครับณเวลานี้ครับเขากำลังถูกคาดหมายว่ามูลค่าเติบโตไปไกลขนาดไหนแล้วการประเมินจากเว็บไซต์ Transfermarkt นะครับตีราคาฟลอเรียน เวียร์ตซ์ค่าตัวของเขาอยู่ที่100ล้านยูโรแล้วซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดเป็นอันดับ2ครับในทีมชาติเยอรมนีเป็นรองเพียงแค่จามามูเซล่าเท่านั้น ที่ถูกประเมินว่ามีค่าตัวอยู่ที่110ล้านยูโรแค่นี้ก็บ่งบอกแล้วครับว่าเส้นทางหลังจากที่ผ่านพ้นอุปสรรค9เดือนที่ผ่านมาเขากลับมาโลดแล่นได้อย่างแข็งแกร่งขนาดไหนและเป้าหมายสูงสุดนอกจากให้กับสโมสรแล้วนะครับอย่างเลเวอร์คูเซ่นที่ยังเดินหน้าอย่างสวยงามครับหมุดหมายสำคัญอยู่ที่ช่วงซัมเมอร์ 2024 ครับในศึกยูโรซึ่งจัดขึ้นในบ้านเกิดเยอรมนีและว่ากันว่าเขาเป็นหนึ่งในแกนหลักทีมยุคใหม่ของยูเลียน นาเกิลสมันครับนาเกิลสมันย้ำอีกนะครับว่าเราต้องการผู้เล่นอย่างเขาเหมือนกับจามามูเซล่าเขากำลังอยู่ในเส้นทางที่มันถูกต้องและตัวของฟลอเรียน เวียร์ตซ์รวมถึงมูเซล่าจะเป็นกำลังสำคัญของเราในช่วงกลางปีหน้านั่นคือการเดินทางที่น่าสนใจครับของเด็กคนหนึ่งครับที่เพิ่งอายุเลย 20 ปีมาไม่นานเท่าไหร่แต่กลายเป็นบุคคลสำคัญระดับประเทศไปแล้วส่วนอนาคตมันก็ขึ้นอยู่กับการรักษามาตรฐานให้มันต่อเนื่องเนี่ยแหละครับไอ้เรื่องคุณภาพไอ้เรื่องศักยภาพเนี่ยผมว่า คงไม่มีคำถามใดๆเกี่ยวกับฟลอเรียน เวียร์ตซ์อีกแล้วครับอยู่ที่ผลงานอยู่ที่ผลลัพธ์ที่มันแบบเป็นรูปธรรมนะครับรอคอยรอติดตามครับว่าเด็กคนนี้จะส่องแสงเจิดจรัสแบบนี้ ไปได้ไกลขนาดไหนครับ ใครเคยดูฟลอเรียน เวียร์ตซ์เล่นบ้างหรือ เด็กคนนี้เป็นยังไงบ้างในสายตาของทุกๆคนเนี่ยนะฮะลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะฮะแล้วขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามนะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ